ปรุงมาซะเยอะขนาดเนี้ยเห็นกินแต่เส้นไม่เห็นซดน้ำซุปบ้างเลย
ใครบอกเธอ
งั้นก็กินเลยสิ จะนั่งดู
ได้แล้วจ้า เส้นเล็กหมู
โห เฮ้ยหอมมากเลยเจ๊
หอมก็กินเยอะๆนะ แต่เจ๊ขออย่างเดียว อย่าทำให้ร้านของเจ๊เจ๊งก็แล้วกัน โอเค
รู้แล้วนะเจ๊ เจ๊
อะไร
หนักหัวฝากเลยดิ
แล้วเอามาทำไมใหญ่ก็ใหญ่
เอ้า ใส่เฉย จัดเต็มไปเลยสิคะหล่ออะไร เฮ้ย เจ๊ ขอน้ำซุปถ้วยหนึ่ง
ได้จ้า แป๊บนึงนะ
โอ้ โอ้โธ
นี่ชอบกินรสจัดจัดจาน แม่จะโวย น้ำลายไหลอ่ะ
เห็นปรุงตั้งเยอะไม่เห็นจะกินสักทีเลยปรุงอยู่ห้านะ
ใช่
นี่ใส่พริกแค่ครึ่งช้อนก็เผ็ดจะแย่แล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โหย น่ากินมากเลย
แซ่บมาก
แซ่บมากๆยังไม่ได้กินสักคำก็บอกว่าแซ่บแล้วเหรอ
ใช่ อ๋อ
พริกหอมมากเลย
เจ๊ พริกนี้คั่วเองปะเนี่ย
ใช่จ้า เจ๊คั่วเอง น้ำซุปร้อนๆได้แล้วจ้า
พริกหอมมากเลยเจ๊เฮ้ยอร่อยมากด้วย
ชอบกินพริกคั่วขนาดเนี้ย เอาไปเลย เจ๊แถมให้อีกถ้วย
โอ้เจ๊นี่ใจดีจังเลยนะจ๊ะเจ๊คนสวย ให้พริกมาเป็นถ้วยเลย
โอ้
โอ้ย สะใจมาก
ปรุงขนาดนั้นอ่ะ ก็รีบกินได้ละ เส้นอืดหมดแล้วน่ะ
เผ็ดจนกินไม่ได้เลยดิถึงต้องเทน้ำซุปเพิ่มอ่ะ
ใช่ นี่เป็นไรมากปะ ฉันก็อยู่ของฉันดีๆแล้วนะ เหงามากเหรอนี่ถ้าเหงาปากมากมานั่งกินกับฉันเลยไหมล่ะ
อุ้ย
เอาจริงดิ
ก็ชวนมานั่งก็ต้องมาดิไม่มาก็เสียมารยาทสิ
อีหยังวะ นี่เขาบอกเลยนะว่าร้านเนี้ยอร่อยมากพริกก็หอมน้ำซุปก็หวาน
โห พริกล้นถ้วยขนาดเนี้ยคงจะเผ็ดน่าดูเลยเนาะ
ใช่ฮะพูดแบบนี้อีกแล้วก็มีแต่คนว่าฉันนี่แหละไปร้านไหนร้านไหนเขาก็ด่าก็ไล่ฉันออกจากร้านกันหมดเนี่ย เห็นไหมว่าเจ๊เขาเอาพริกไว้ฉันเองต่างหากดูสิดูเห็นไหมว่าเจ๊โพนี่เขาใจดีมากเลยนะบอกเลยว่าต้องมากินร้านเนี้ยเพราะว่าร้านเนี้ยอร่อยที่สุดในโลกเลยจะบอกให้
คนนานไปแล้วมั้งเมื่อไหร่จะกินสักทีอะ
ใช่ เอา ก่อนจะกินก็ต้องคนก่อนสิ
รีบๆกิน ฉันอยากเห็นคนกินเผ็ด
ใช่ใช่ แซ่บมาก อร่อยมากมากมาก เนี่ยแล้วก็เส้นใหญ่ร้านเนี้ยอร่อยมากเลยนะ เขาลวกเส้นได้แบบพอดีมากเลยจะบอกให้ดูแบบนี้เลย นี่
คนอะไร คุยกับตัวเองได้ตลอดเวลาเลย
ใช่
อะไร คุยกับตัวเองอะไร ฉันก็คุยกับเธอสองคนนี่แหละ
คุยกับพวกฉันเนี่ยนะ
ก็ใช่ไง นี่นั่งกันอยู่สองคนสามคนเนี่ยจะให้ฉันไปคุยกับใครล่ะฮะ อะนั่งมองอะไรกินสิ ถ้าไม่กินจะอิ่มไหมวันนี้ฮะกิน อร่อยมากที่สุดเลย อร่อยมาก เนื้อเด้ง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 
ขอถามอะไรหน่อยได้ปะ
ได้สิ
ปรุงมาซะเยอะขนาดเนี้ย เห็นกินแต่เส้น ไม่เห็นซดน้ำซุปบ้างเลย
ใช่ ซอสสิ นี่ ไม่เคยได้ยินเหรอเวลาที่เรากินก๋วยเตี๋ยวนะของอร่อยเราก็ต้องเอาไว้สุดท้ายไง
จริงปะ
จริงแท้แน่นอน
ไม่ใช่ว่าเอาไปเททิ้งหรอ
ใครบอกเธอฮะ
เอา ก็คนแถวเนี้ยเขาลือกันให้แซ่ดว่าเธอปรุงซะเยอะขนาดเนี้ยก็ไม่กิน อันที่กินก็ไม่ปรุง แถมยังไปทำให้ร้านค้าเขาขาดทุนตั้งเยอะตั้งแยะอีกว่าเธอปรุงเครื่องปรุงซะเยอะแบบเนี้ย
ไม่มี กินหมดตลอด
อะแล้วอย่างถ้วยเนี้ยเห็นปรุงมาซะเยอะแยะเลยกินแค่คำสองคำไม่สดน้ำแต่เห็นไอ้เส้นใหญ่ของเธอเนี่ยกินซะจนจะหมดถ้วยเลย
ใช่ใช่ ก็ ถ้วยเนี้ย มีไว้รองท้องไง ส่วนถ้วยเนี้ย คือของจริง
งั้นก็กินเลยสิ จะนั่งดู
จะนั่งดูทำไมแล้วก็ต่างคนต่างกินไปสิ
ก็กินอยู่ แต่กินไปด้วยดูไม่ด้วยไม่ได้ไง
ดูเฉยๆก็ได้ แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะต้องนั่งดูเฉยๆนะเพราะพริกร้านเนี้ยมันเผ็ดมาก ถ้ากินเผ็ดไม่ได้อะอย่าหาลองนะขอบอกโอเค
โอเค
หมดแล้ว
เอาซะเนียนเลยนะ
อุ้ย เห็นทันได้ไงอ่ะ
คนอะไร ซดน้ำซุปหมดถ้วยแต่ยังเหลือเท่าเดิมอ่ะเอาไปกิน กินให้หมดนะ
หมดแล้ว หมดจริงๆ
ของแต่
ใช่ พอมันของจริงพอมันของแท้เป็นไงบอกแล้วไงว่ากินหมดตลอดเชื่อยังอะ
เชื่อแล้วจ้า แสบแทนเลย
ใช่ เจ๊ คิดตังค์
จ้า โอ้โห กินเก่งนะเนี่ย เอาซะหมดเกลี้ยงเลย
อ่าฮะ
กินเก่งแบบนี้รับมงไปเลยจ้า โอ้หนักหัวแม่ค้ามาก
โอ้
เอาไปคิดเงินนะ ก๋วยเตี๋ยว2ถ้วยถ้วยละ50น้ำซุป35ทั้งหมด135 บาทจ้ะ
แล้วของฉันเท่าไหร่ล่ะเจ๊
เกาเหลานะ เกาเหลา ถ้วยละ70 บาทจ้ะ
ฮะ70 บาททำไมมันแพงจังเลยอ่ะเจ๊
ใช่ใช่
ทีก๋วยเตี๋ยวอ่ะชามแค่50 บาทเองแถมใส่เครื่องปรุงไปซะเยอะเลยเกาเหลามีแค่ผักกับลูกชิ้น ทำไมถึงต้องจ่ายแพงกว่าด้วยอ่ะ
ใช่
โอ้ย เธอที่ไม่รู้อะไรบ้างเลยงั้นฉันจะบอกให้ละกันว่าทำไมเกาเหลาถึงแพงกว่าก๋วยเตี๋ยวที่มีเส้น ก็เพราะว่าในชีวิตจริงอ่ะคนที่ไม่มีเส้นต้องจ่ายแพงกว่าเสมอยังไงล่ะ
โห ไม่แฟร์เลยอ่ะทำไมกินน้อยกว่าถึงจ่ายแพงกว่าด้วยอ่ะ
ใช่ โอ้ยอย่าบ่นให้มากจ้า มาจ่ายมาเลย70 70เร็ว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  มา ก็แค่เนี้ย
ไปเหอะ อะไรวะครั้งหน้าจะใส่เส้นแล้วไม่กินแล้วเกาเหลาอ่ะไม่จ่ายแพงด้วยวะ
นี่แหละนะ ที่เขาว่ากันว่า ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร ว่าไหม
ว่าก็ว่า
ให้เยลลี่ ซีรีส์